ข่าวในพระราชสำนัก
เวลา 10:34 นาทีวันนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลา 100 ปีเกียรติวัฒนเวคิน อุทยานปิยมาตานุสรณ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ทรงบำเพ็ญพระกุศล 50 วัน พระราชทานศพนายเกียรติวัฒนเวคิน ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2556 สิริอายุได้ 105 ปีนายเกียรติวัฒนเวคิน หรือครูเซเกียน เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2451 เป็นบุตรของนายเซนกับนางหวย ได้ติดตามมารดามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่วัยเยาว์สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์เริ่มต้นทำงานด้วยความยากลำบาก สร้างฐานะตนเองเรื่อยมา จนมีบทบาทสูงทางธุรกิจและสังคมไทย โดยเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน และเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมในหลายสาขา อาทิธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย ธุรกิจก่อสร้างทางหลวงสายสำคัญต่างๆ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกิตติมศักดิ์ตลอดกาลของสมาคมไทยจีนต่างๆ และเป็นที่ปรึกษาสภาหอการค้า และหอการค้าไทยจีนรุ่นแรกๆ จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นประถมาภรณ์มงกุฎไทย ด้านครอบครัวสมรสกับนางจันสมรวัฒนเวคิน โดยนายเกียรติมีบุตรธิดารวม 18 คน
คำราชาศัพท์ในข่าวพระราชสำนัก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แปลว่า ทรงพระเมตตาและพอพระราชหฤทัย เสด็จ แปลว่า ไป ทรงบำเพ็ญพระกุศล แปลว่า ทำบุญ พระราชทาน แปลว่า ให้ สิริอายุ แปลว่า รวมอายุ พระมหากรุณาธิคุณ แปลว่า พระคุณอันยิ่งที่มีความกรุณาใหญ่หลวง พระบรมโพธิสมภาร ความหมาย ใช้กับคนชาติอื่นเมื่อได้พึ่งพระบารมีในสยามประเทศ